ผู้จัดการครับ โรงงานเรามีขโมยครับ มีโจรจริงๆด้วยไปบอกผู้จัดการดีกว่า
เป็นพนักงานก็ต้องทำตามกฎของบริษัท เดือนนี้ผมจะหักตังค์คุณ500
ผู้จัดการครับ โรงงานเรามีขโมยครับ
จะเป็นไปได้ยังไง โรงงานเรามีทั้งรปภมีทั้งกล้องวงจรปิด จะมีขโมยเข้ามาได้ยังไง
มีจริงๆนะครับ เพราะปกติข้าวกล่องโรงงานเราจะเหลือตลอด แต่พักหลังๆมานี้ไม่เหลือเลยครับ
ช่วงนี้พนักงานเราทำงานหนักหรือเปล่า ก็เลยกินเยอะ
ไม่ใช่นะครับเพราะผมจะทำเผื่อให้ตลอดยังไงก็ต้องเหลือครับ
ถ้ามีขโมยอย่างที่นายพูดจริงๆ ฝากนายดูด้วยแล้วกัน
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้อีกแรง
นายกลับไปทำงานได้ละ
ครับ เฮ้ยกลับกันหมดสักทีไปเก็บโต๊ะดีกว่า มีโจรจริงๆด้วยไปบอกผู้จัดการดีกว่า ผู้จัดการครับ โรงงานเรามีขโมยจริงๆด้วยครับ เมื่อกี้ผมเห็นคนหยิบข้าวกล่องไปต่อหน้าต่อตาผมเลย
ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปดูเองให้เห็นกับตา
ครับ มาครับ ทานให้อร่อยนะครับ ทานให้อร่อยนะครับไม่อิ่มเอาเพิ่มได้นะครับ นี่ครับ วันนี้มีกะเพราหมูสับผักกาดดองผัดไข่ แล้วก็กะเพราหน่อไม้ครับ
เฮ้ยไอ้การ มึงเอาเยอะขนาดนี้มึงกินหมดเหรอวะ
กินหมดสิวะ
กินหมดก็ไม่เป็นไรแต่อย่าเอากลับนะครับมันผิดกฎโรงงานเดี๋ยวจะโดนไล่ออกเอา
ได้ครับ
เฮ้ย มึงอย่าเอากลับนะเว้ยมึงเอากลับแบบมึงโดนไล่ออกแน่
กินหมดอยู่แล้วนะ
นี่เธอกำลังจะทำอะไร
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะคะ
ก็เห็นอยู่ว่าเธอกำลังขโมยข้าวกล่อง ทำไมฉันไม่คุ้นหน้าเธอเลย เธอทำงานอยู่แผนกไหน
แผนกต้อนรับค่ะ เพิ่งมาทำงานได้1 เดือนค่ะ
เธอรู้ใช่ไหมว่าบริษัทเรามีกฎห้ามแอบเอาข้าวกล่องกลับบ้าน
ฉันเปล่านะคะ
ยังจะมาปฏิเสธอีก ผมเฝ้าดูคุณมาหลายวันแล้ว
หลักฐานคามือขนาดนี้ยังจะปฏิเสธอีก ฉันคงต้องไปเช็คกล้องวงจรปิดซะละ
เกิดอะไรขึ้น
นั่นไง บอสมาพอดี เราจะจัดการกับเธอคนนี้ยังไงดีคะ
ผู้จัดการตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่
บอสคะ เธอคนนี้เป็นพนักงานของบริษัทเรา พ่อครัวแจ้งฉันมาว่ามีคนแอบขโมยข้าวกล่องกลับบ้าน ฉันเลยมาดูเองให้เห็นกับตา แล้วเห็นเธอคนนี้กำลังแอบขโมยข้าวกล่องค่ะ
พ่อครัว จริงอย่างที่ผู้จัดการพูดไหม
ใช่ครับ ผมแอบเฝ้าดูเขามาหลายวันแล้ว
ยังสาวยังสวยอยู่แท้ๆ ทำไมถึงกล้าทำเรื่องแบบนี้ หน้าไม่อายจริงๆ
เธอมีเหตุผลอะไรถึงต้องทำแบบนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่าโรงงานเรามีกฎห้ามเอาข้าวกล่องที่เหลือกลับบ้าน
ฉันไม่ได้เอาไปขายนะคะ ฉันเอากลับไปให้น้องสาวกินค่ะ หิวไหม หิวค่ะ พอดีพี่เพิ่งเลิกงานอันนี้ นี่พี่มีข้าวมาให้ด้วย อ่ะ ค่อยๆกินนะ ช้อนอยู่ไหนอะ อึ๊บนี่ค่ะ ให้พี่ป้อนไหม พี่ป้อนแล้วกันนะ อร่อยไหม อ่ะ กินเลย ไม่ต้องรีบกินนะ ยังมีอีกกล่องนึงค่ะ
เอากลับไปให้น้องสาวเธอกิน แล้วน้องสาวเธออายุเท่าไหร่ เธอเอาของเหลือไปให้น้องสาวเธอกินพ่อแม่เธอไม่ว่าเหรอ
น้องสาวอายุ10 ขวบค่ะ เมื่อ3 ปีก่อน พ่อและแม่ของฉันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์พลิกคว่ำเสียชีวิตทั้งคู่ ตอนนี้ฉันอยู่กับน้องสาว2 คนค่ะ ฉันเห็นว่าอาหารมันเหลือ จะทิ้งก็เสียดาย ก็เลยเอากลับไปให้น้องสาวกินค่ะ
ผมเข้าใจแล้ว แต่บริษัทก็มีกฎเป็นของบริษัท เป็นพนักงานก็ต้องทำตามกฎของบริษัท เดือนนี้ผมจะหักตังค์คุณ500เธอคงไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ว่าแต่เธอชื่ออะไร
ชื่อใบเฟิร์นค่ะ
ผู้จัดการ เดี๋ยวคุณช่วยไปแจ้งแผนกบัญชีด้วยนะ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปขึ้นเงินเดือนให้ใบเฟิร์นเดือนละ 2,000
ได้ค่ะบอส
พ่อครัว ผมก็ต้องรบกวนคุณด้วยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเวลาที่คุณทำอาหาร ให้ทำเผื่อน้องสาวใบเฟิร์นด้วย
ได้เลยครับบอส
น้องสาวเธออยู่ในวัยเจริญเติบโต จะให้กินแต่ของเหลือได้ยังไง มันไม่ดีต่อร่างกายรู้ไหม ที่ผมหักเงินเดือนคุณ เพราะมันเป็นกฎของบริษัท เป็นพนักงานเราก็ต้องทำตามกฎของบริษัท ส่วนที่ผมขึ้นเงินเดือนให้คุณคือความเมตตา คนเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ แต่เราก็จะขาดความเมตตาไม่ได้
ขอบคุณค่ะบอส